ตอกตอกตอกก่อนตอกก่อน
แล้วจบ
ตอกดินี่ นี่นี่นี่ ให้มันบุบ นี่เอา เร็ว แกะไหมแกะเลยบีเลย ทำเหมือนเมื่อกี้อ่ะเหมือนทีแรกอ่ะ เอาไข่ออกเอาเปลือกออกค่ะ
เห็นเพื่อน
แบ่งครึ่งอะลูก ทำเหมือนแบ่งครึ่งเอาอีก ตอนนี้ก็คนนะฮะ คนคนคน
มดมด
บีบดีๆ แรงๆอีกสอง หลังจากนี้ก็ฉีกผงชูรสค่ะใส่ใช่ค่ะฉีกเลย ฉีกได้ไหมมีรอยฉีกอยู่ เทเลย เทหมดหมดหมด คนค่ะ
ฉลามอ่ะ
จากนั้นให้ใส่กะปิ คนลงไปค่ะคนลงไปในน้ำเลย คนลงไป คนคนคน
พอยัง ป๊า
คนเลยค่ะคนเลยค่ะ เมื่อกี้ตอนเทผงชูรสก่อนอ่ะถือวางไว้วางไว้เลยวางไว้วางนี่วางลงอ่ะวางอันนี้ หนูถือทำท่าถือ เทลงไป เดี๋ยว ให้เห็นถุงหน่อย โอเคเทลงไปเท โอเค นะ
หนีไปก็ไปไง
หนูคนคนคน คนไปเรื่อยๆ ดู
เหมือนนมอ่ะ
ใช่
เหมือนนมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันคว่ำลูก ถือดีๆค่ะ
เหมือนนมเหมือนนมอ่ะ เหมือนนมเหมือนนมเหมือนนมมันที่จะกินเลย
นะ เอาคนคนคนเร็วๆคนค่ะคนให้ส่วนผสมมันเข้ากัน
อันนี้เหมือนกาแฟเลยอ่ะ
มีกาแฟ แต่หอมไหม
หอม เหมือนนม
อ้าวคนคนค่ะ
เหมือนน้ำปลาร้าเลย
เอานี้เอาตัวนี้ค่ะเอาตัวนี้ตัวนี้ นี่นี่นี่ นั่น อ่ะตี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 ให้ข้างล่างมันแตกอ่ะตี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  เบาๆค่ะเดี๋ยวมันคว่ำค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าถ่ายให้หนูไว้นี่ก่อน คนคนคนก่อนค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะ เอาตักมา ตักแล้วใส่เลยค่ะ ใส่เลย
มันเดิน
ใช่ ใส่โอเคหนึ่ง หนึ่งละหนึ่งละ ตรงนี้ ใส่ ใส่ใจเย็นสอง เอาสาม
สาม
ขยับสาม ดีมาก เอาสามเปลี่ยน สี่ค่ะระวังคว่ำ ตักดีๆลูกช้าๆใจเย็นๆ เป็นการฝึกสมาธิน้องไปด้วยนะครับ โอเคเอาเปลี่ยนค่ะ
ห้า